เอ้า นั้นก็วัดกันเลนเดียวเลยเนาะ แค่นั้นแหละที่มันจั่วแล้วมันลงไม่ได้แค่นั้นมันก็อยู่บนมือเรา คิดแค่นี้จริงๆผมคิดโง่ๆแค่นี้เด็กนี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันก่อนผิดแล้วเองผิดรุ่นแล้วเนี่ย มันยิงไม่ได้น้องดึงใครวะโอ้โห โอ้เวอร์เกิน เฮ้ยเฮ้ยเราบินโอ้โหพลังมึงกระจุดมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมไอหานกับเกม MarvelSnap อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมากับซีรีส์เดิมนะครับ Go to 100 กับ Season Pass Loki รอบนี้เป็นตอน 2/2 นะครับนั่นก็คือตอนจบแล้วแหละมันจะแยกเป็นอีก2 deck ในคลิปนี้นะเป็น 80-90 กับ 90-100 นะครับผมมาดูกันว่า deck แต่ละช่วงเนี่ย เล่นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับช่วงนั้น Loki มัน meta ด้วยครับทุกคนก็จะเอาแต่เคาน์เตอร์ Loki ซึ่งการที่ผมจะไต่ไป rank 100เนี่ยมันก็ยากมากยิ่งขึ้นนะครับเขาไม่ยอมให้ Loki อ่ะเกิดเลยอ่ะอีกฝั่งที่เขาเอา deck มาคือพยายามแก้ทาง Loki ที่เจอคือแก้ทาง Loki เยอะมากครับอ่ะเรามาดูกันกับ deck แรกนะครับผมคือ deck 80-90 นะครับผมขอเรียกว่า Loki แองเจล่าแล้วกันคิตตี้ไพแองเจล่านะครับเอามา combo กันคิตตี้ไพแองเจล่า Loki ก็ combo กับ Collector นะครับเติมพลังแล้วก็มีชูรีเข้ามาเกี่ยวด้วยครับเป็นชูรีคิตตี้ไพเนาะที่เขาชอบเล่นกันใน turn 5เราก็ลงชูรีคิตตี้ไพเพื่อเด้งพลังให้คิตตี้ไพมันไปถ้าเราลงมาตั้งแต่แรกมันก็จะขึ้นไป10ประมาณ10ได้อะก็ถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันครับแล้วก็ไอออนแมนครับคูณ2ในเลนนั้นซึ่งมันก็ดีดพลังเท่ากับว่า turn 6เนี่ยผมสามารถลงไอออนแมนกับคิตตี้ไพเนาะจะกลายเป็นไอออนแมนก็คูณเลนหนึ่งให้เยอะกับคิตตี้ไพก็ลงเลนหนึ่งให้เยอะเพราะฉะนั้น2เลนเนี่ยมันจะเยอะแล้วก็มีการ์ดที่เอาไว้เติมบนมือนะครับก็จะเป็น Agent 13 Agent โคสันนะครับทำให้เวลา Loki เปลี่ยนการ์ดเนี่ย Collector ก็จะได้พลังที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับมีการ์ดแก้ทาง2ใบครับเป็นโลกกับช้างฉี่นะครับแก้ทางคนละแบบตัวหนึ่งแก้ทางต่อเนื่องนะครับตัวหนึ่งทำลายตูเป้งๆที่เราคิดว่าต่อให้เราแบบเล่นเต็มที่พลังเราก็ไม่เท่าเขาเนาะแล้วก็อเมริกันชาเวสครับเผื่อการ์ดไม่ขึ้นมือนะครับให้ combo ติดนั่นเองก็ deck 80-90 จะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยไป ฮะ มันพลังเยอะสุดแล้ว ในมือผมก๊อปมันมาแล้วก็มันเป็น deck อะไรของมันไม่รู้
อ๋อคือ deck มันกูนึกว่ามึงเอาแบ็คโบมาใส่ deck
ไม่
เคยเล่นแม่งอยู่พยายามจะเล่นอยู่นกกระจาย
ใช้นกไม่ได้เหมือนเดิมทำไม
แบ็คโมแบ็คโบนี่ต้องเล่นกับไอ้นั่นนะโหสุดไอ้สแตเจอร์อะ ที่ถ้าอีกฝั่งถูกทิ้งอ่ะแล้วมันจะคอร์สหนึ่ง ไอ้ตัวนั้นน่าเล่นกับแบ็คโบเก่ง พลัง6คอร์สหนึ่งได้นี่ถือว่าเอาเลย
เกมเลย ตาแดงมาเยอะ
เมจิกอีกแล้ว เจอแต่เมจิกเว้ยชีวิต แต่เรามั่นใจว่าเด็กเราแก้ได้ เด็กอะไรพี่
ซาลอนกับซีโร่
อ๋อ
จริง
เฮ้ยอุ้ยขโมยได้ขโมยได้ ขโมยได้ งั้นเราต้องขโมยวะเราต้องเล่นขโมยขโมยเลย ได้ขโมยก่อน สวย ทีเนี้ยมันก็อยากยอมแพ้เรากันทั้งนั้นนะ เจอเราขัดน่ะแบ็คแพนเทอร์
บอกเซนติเนลเมจิก
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้โดนดึงไอ้สัตว์โดนดึงแล้วยังแพ้เลนเขาโอ้ยควายเอ้ย ไอ้เคสเว็บ ไอ้เบรล น่าจะอนิมแต่มันเป็นอนิมไม่มีบ่องมัน ก็ดวงอ่ะ โอ้เลสกาวมาไงวะ <coughs> เลสกาวมาไงวะเฮ้ยมีช้างฉี่ไว้เอา นั้นก็วัดกันเลนเดียวเลยไอ้น้อง แค่นั้นแหละนั่นแหละเปิดทีหลังด้วยกูก็ช้างฉี่ด้วยเนี่ยมา เลนนี้ อย่างนี้เลย เปิดทีหลังเหรอวะมันจะมีอาร์มเมอร์ป่ะเนี่ย ถึงจะอนิมโยกเราวะไม่โยกเราเราก็ไม่กลัวเรามีสองช้างชีสองเลน <laughs> แนบเลย แพ้ไปเลนหนึ่งก็ เฉยๆว่ะ ลงมา ช้างฉีอุ้ย เฮ้ยเราน่าจะพลังเยอะอยู่ โอ้ยพลังกระจิต6กระจิตลิดนี่ไงมึงไอ้สัตว์ก็กูนี่แหละขโมยมึงมาช้างฉี มึงก็ต้องสั่นกลัว กลับมา ไม่มีให้ยิง เรียบร้อย เยี่ยมกลับมา90ไปแล้ว ถึงเวลาไปเซเว่นกัน โอเคครับผมจบไปแล้วสำหรับเด็ก 80-90 นะครับนี่เรามาดู สุดยอด deck แล้วกันที่ทำให้ Loki ผมไปถึง100ได้นั่นเองก็คือตอนนั้นนะไอเดียผมคิดก็คือ Loki ผมอะขอแค่การ์ดบนมือเยอะไม่ต้องใช้การ์ดที่เติมการ์ดบนมืองงไหมผมก็คิดขึ้นได้ว่าก็แค่ทำให้มือมันเกลือไงให้มันจั่วแล้วมันลงไม่ได้แค่นั้นมันก็อยู่บนมือเรา คิดแค่นี้จริงๆผมคิดโง่ๆแค่นี้ deck นี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันก่อนไป Loki นะครับก็คือเหมือนเดิมครับเปลี่ยนการ์ดบนมือแต่ตัวที่เติมการ์ดบนมือเนี่ยมันมีแค่เซนติเนลต่อมาครับควีนเจสก็เหมือนเดิมครับคือก๊อป deck เขามาแล้วก็เล่นเองแม่งเลยครับประมาณนั้น <laughs> ก๊อปมาเล่นเองพระเอกอีกตัวเลยนะครับล็อกจอจูบิลี่ครับผมซึ่งถ้าสังเกตอะตัวเราอะมันถ้าดึงจาก deck มาได้อะและลงอะคือเก่งเก่งทุกตัวเลยครับก็จะเป็นล็อกจอครับลงแล้วก็ถ้าเกิดจูบิลี่อยู่ในมือก็ลงจูบิลี่เท่ากับเราได้ตัวใน deck อะ2ตัวใหญ่ๆเลยครับไอออนแมนเดวิลไดโนเสาร์อนิมโซราอะไรออดด็อกเตอร์ดูมอเมริกันชาเวสแมกนิโตโอ้คือแบบแต่ละตัวคือโหดๆทั้งนั้นนะครับก็จะกลายเป็นว่าผมมาเล่นล็อกจอเป็นค่อนข้างจะหลักนะแล้วก็ Loki เป็นรองแต่มันก็มีจังหวะที่ผมก๊อปด้วย Loki อยู่กับวินเจตแล้ว comeback เขาด้วยการ์ดของเขาเองถ้าอยากรู้เป็นยังไงไปดูกันเลยโอ้โหพูดไปเยอะมากไปดูกันเลยครับไป ลุยกัน อันนี้คือมาเก็บตกนะผมไม่ได้อัดคลิปไว้ ตอน rank ตอนใช้ deck นี้ไต่ขึ้น100นะมาดูกันแต่มันโหดจริง โอ้ยไฮอีโวนะ ถ้าไฮอีโวนี่เล่น Loki ไม่ได้ก๊อปมาก็คือไม่ได้เล่นอะ ไม่มีค่าเลยโอ้โหเฮียเอา deck กูไปแล้ว แอตติรันสลับ deck สลับการ์ดเข้า deck หมาว่าเฮ้ยหมาเล่นนู้นสบายแล้วกู วินเจตว่ะจูบิลี่ครับโอ้ ว้าว snap เลย snap เลยครับ โคตรมั่นใจ บอกเลยว่าได้2ตัวเป้งๆแน่นอน ตัวอะไรไซคลอป ชาเวส Loki หรือเปล่าวะนะ ใครวะ อุ้ยแมกนิโต้ดึง โอ้ เอาแล้วอุ้ยสลับ อุ้ยแมกนิโต้โดนยิง โอเค ก็เดวิลไดโนเสาร์ครับ มีไม่ค่อยเยอะหรอกการ์ดเอายิงไม่ได้ไอ้น้องผิดแล้วเองผิดรุ่นแล้วเนี่ย มันยิงไม่ได้น้องโถเอ้ย ตายด็อกเตอร์ดูมครับ จบครับ ทำอะไรตุ่มมันมั่วๆนะไอเนี่ยโอ้ มั่วๆซั่วๆตัวเหร่งนะ ก็โดนไปครับเนี่ยครับ ไม่มีอะไรครับหมาจูบิลี่ Loki ไม่ต้องเล่นครับ เอาไว้เล่นในยามที่จำเป็น ในตอนที่พอจะเดาออกว่า deck เขาเนี่ยเป็น deck อะไร อีกสักเกมครับ มาร์คซักเคอร์เบิร์หรือเปล่า มา Sunspot ระบบระบายน้ำ เราต้องระบายออกมาแล้ว ทำไมมันเกลืองี้ โมโจโวเฮ้ย งี้เล่นได้เลยครับ จูบิลี่มาพอดี Loki เองไม่ต้องออกลงละ โอ้โห ไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะดึงตัวเก่งๆได้อยู่ มาครับ วัดดวง โลกเอ้ย เอ้ย เอโค นี่ เล่นยากหน่อยละเองอะ ส่วนเราเล่นสบายครับ เอโคมาดักทางให้ ทีนี้เขาล็อกเป็น2เลนละ เราอะไรออดได้อยู่ โอ้ เจสสิก้า ทางอะไร ขอเป้งๆให้เรา แมกนีโต้ ดึงโลกมา เปลี่ยนเป็น ไดโนเสาร์ โอ้ win เลนนี้ 100% ครับ เลนนี้ win 100% นะครับ 12 น่าจะ win นะ น่าจะ win ตุ้ม ไอออนแมน จูบิลี่ ดึงใครวะ โอ้โห โอ้เวอร์เกิน เวอร์เกินพี่น้อง เปิดทีหลังด้วย จะโดนอะไรออดปะวะ deck เขามันคือ deck อะไรวะนะ โว้ย snap ด้วย มันมีอะไรออดปะวะ อะไรออดจริงเหรอ ถ้าอะไรออดเราก็ต้องยอมอะครับ ก็ไปเลยละกัน เฮ้ย ไม่อะไรออดแล้วนะ เอาอย่างนี้เรา win ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เรา win โอ้โห พลังมึงกระจุดมาก ถึงทำลายไม่ได้แต่พลังเราเยอะกว่าอยู่ดี <laughs> เยี่ยมครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เฟี้ยวเลย โอเคครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ deck Loki ก็ใช้ deck นี่แหละครับ ขึ้นมาจนได้ ก็ขอให้ทุกคนที่ยังไม่ถึง100นะครับ ก็ ไปถึง100ให้ได้ แล้วก็อยากฝากเรื่องของไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ใน Twitch นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ description นะครับ ที่คำอธิบายข้างล่าง ถ้าใครสนใจก็ไปกดติดตามแล้วก็รอผมไลฟ์สดมันก็เด้งแจ้งเตือนเนาะดูกันได้ครับ ขอเพลงได้ ผมเปิดเพลงได้ไม่ติดลิขสิทธิ์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจ้า แล้วเจอกันคลิปต่อไปเป็นไร รอชมกันได้เลย